สายสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Grimwild Horror เพลงคือชิลมาก คือเพลงโคตร lo-fi เรื่องราวสยองขวัญในเมือง Grimwild จะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมกันจ้า โอ้โห เมาส์โคตรไว เออ จะขับมาตั้งสามชั่วโมงแล้วนะ ปวดหลังจะแย่อยู่แล้ว นั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็โคตรง่วงเลย มันชักจะเริ่มมืดแล้วแฮะ คิดว่า น่าจะหาที่ที่นอนสักพักหนึ่ง แล้วค่อยขับต่อดีกว่าแฮะ ไหนดูซิ มีที่อยู่ใกล้ๆที่พอจะให้ฉันได้นอนได้ไหมนะ รู้สึกไมค์อยู่ไกลเกิน ขอขยับไมค์แป๊บนึงนะ ประมาณนี้ อืม Grimwild เหรอ ยี่สิบนาทีต่อจากนี้ไป ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าแล้วนะ จะจะได้หาอะไรดื่มด้วย เพื่อความสมจริง อ่ะ กูจะขับสักหน่อย โธ่ อ่ะ ถึงแล้วเว้ย ในที่สุดก็ถึงสักทีนะ Grimwild งั้นเหรอ อืม หาอะไรกินก่อนแล้วกัน โอเค ให้กูเดินสิ เออ แป๊บนึงนะ มันเบาดนตรีไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ดนตรีโคตรดังเลย หยิบเอาอะไรมาวะ สวัสดีตอนเย็นจ้า อยากจะซื้อ อ๋อ อันนั้นเขาพูด สวัสดีตอนเย็นจ้า อยากจะซื้อนั้นเหรอ ใช่ ขอสแกนแป๊บหนึ่งนะ เขาพูดหรือกูพูดว่าไม่มีเสียง ไม่มีขึ้นน่ะ ไม่เคยเห็นนะอยู่แถวนี้เลยนะเนี่ย มาใหม่งั้นเหรอ เออ ใช่ครับ ผมเพิ่งจะเดินทางมาน่ะ เออ งั้นก็ใช้ ระวังหน่อยแล้วกันนะแถวนี้ มันมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่อยู่ และมันก็คงไม่มีปัญหาสำหรับนายหรอกนะ ถ้านายไม่ออกมาในช่วงตอนกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่น ยังไงก็ตาม ทั้งหมด หนึ่งจุดห้าเก้า เซน ขอให้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่ดีครับ เวลาเทคถ้าไม่มีขึ้นชื่ออะไรด้านบนน่ะ มันยากอะที่จะรู้ว่าใครพูดอะ กูก็พากมั่วเลยจ้ะ ไม่รู้ใครพูด <laughs> ที่นี่ดูดีนะเนี่ย ไม่ ที่นี่ดู เหม็นๆไงไม่รู้ กินเหมือนมีอะไรเน่า โอเค โรงแรมนี้ดูน่าจะเป็นที่ที่ดีนะ เป็นที่ที่เราจะได้พักในคืนนี้ ฉันควรที่จะไปห้องธุรการไปเช็คนะ เช็คอิน ห้องไหนที่มันดูเป็นห้องธุรการบ้างวะ นู่นวะ นี่เหรอ ไม่ใช่ อ่ะเหี้ยอยู่นู่น อู้บ้าบอ ไม่มีสนามเด็กเล่นด้วยเว้ย โมชิโมชิ นี่หน้าตาน่ากลัวมาก
The fuck you say to me, little shit?
ยินดี ต้อนรับตอนเย็นเอากูเป็นผู้หญิง มีอะไรช่วยครับ เอ่อพอดีว่าต้องการห้องที่หนึ่งนะคะสำหรับหนึ่งคืน ได้ ต้องการชื่อหน่อยครับ ซาร่างั้นเหรอเป็นชื่อดีๆนะเป็นชื่อที่เพราะดี โอเค คุณได้ห้องเก้านะ รู้เลยไหม ผู้คนที่นี่ไม่ค่อยจะเชื่อนะ ว่าที่กริมวายนั้นเป็นเงินเป็นเมืองที่มีสัตว์ประหลาด อะไรนะ เธอไม่รู้เหรอว่าฉันหมายถึงอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเธอก็ได้เข้าใจเองแหละ ถ้าเกิดเธอได้ออกมาตอนตอนกลางคืน ช่วงกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆ แต่ฉันแนะนำว่าอย่าทำอย่างนั้นจะดีกว่านะ ยังไงก็ตาม ขอให้ นอนอย่างสบายนะครับ ก็คือมึงชิลกับการมีสัตว์ประหลาดอยู่แถวห้อง โอเค ห้องเก้าชั้นสอง โอเค ชิลก็ชิล ยังไงก็ตามอย่ามาแดกกูก็พอละ อ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ ขนาดที่แคชเชียร์จากร้านขายของยังบอกเลย พูดอะไรคล้ายๆกันเลย ฉันคิดว่าฉันควรจะนอนแล้วก็ออกไปให้ไวที่สุดในเช้าวันพรุ่งนี้แล้วนะ อย่าฟัก เสียงอะไรเนี่ย มันมาจากห้องล่าง ชิบหายแล้ว ก็ควรจะออกไปแล้วก็ไปเช็คกันเนี่ย กูนี่ก็ What the fuck เกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้ตายแล้ว ไปเอากุญแจที่ reception เอาไอ้เหี้ย ที่ผ่านแล้วห้องธุรการไม่มีคนอยู่ เอ้ย มาชิมาชิ ไม่มีใครอยู่กูหยิบแล้วไอ้เหี้ย กูไปรอแล้ว โรงแรมมึงเองมึงไม่ดูคนมึงเลย คุณครับ โอ้โอ เชี่ยอะไรเกิดขึ้นที่นี่เนี่ย What the fuck The hell is it ไอ้เหี้ยล่างเหรอ <laughs> โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ห้องเจ็ด เสียงอะไรเนี่ยเสียงเสียงมันมาจากห้องเจ็ด ฉันต้องรีบออกไปเช็คแล้ว กูไปเช็คได้จริงๆเหรอวะ มึงแน่ใจนะว่ามึงจะเช็ค กูว่าไม่น่าเช็คนะ <laughs> เอาเหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ย เชี่ยอะไรวะน่ะ กูกดชิปแล้วกูกดชิปแล้วฮัลโหล อ๋อ เมื่อกี้มันเชี่ยอะไรเนี่ย ฝันเหรอ ยังไงก็ตามไม่อยากอยู่แล้วฮะ เออหยุดหยุดหยุดหอบได้แล้วค่ะ ฉันต้องรีบออกไปจากเมืองนี้ให้เร็วที่สุดเลย โอ้โอ กูไม่ได้ฝัน กูไม่ได้ฝันทางแม่ง หยุดหอบได้แล้วค่ะ ว้าเอ้ย ทั้งเมืองนี้มีแต่สีแดงหมดเลย แล้วก็ นั่นด้วยมีร่างคนเต็มไปหมดเลยฉันอยากจะอ้วกฉันออกไปจากที่นี่มึงไม่เห็นข้างหน้าจริงดิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตัวละครกูนี่แม่ง ในเมืองหนึ่งเก้าเก้าสี่ทั้งหมดในเมืองนี้เต็มไปด้วยปีศาจ เราได้เจอร่างที่ นักท่องเที่ยวที่ชื่อว่าซาร่าร่างกายของเธอถูกพบใกล้กับรถของเธอนั้น เธอ ไม่สามารถหนีรอดไว้ได้ และสาเหตุการตายยังคงเป็นปริศนาต่อไป มึงนี่ตามกูมาตั้งแต่ไอ้เครื่องซักผ้าแล้วนะเอาจบแล้วเหรอ เค <laughs> สั้นไปไหมวะมันสั้นเกิน กูก็หาเกมสั้นกูก็ไม่ได้คิดว่าจะสั้นขนาดนี้ <laughs> เค เออรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องว่าเมืองนี้แม่งมีแต่สัตว์ประหลาด แต่ไอที่เดาก็คือ เดานิดนึงก็คือคนในเมืองนี้อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดด้วย แล้วพวกนักท่องเที่ยวอ่ะ เวลาใครมา ใครขี้เผือกหน่อยอ่ะก็จะโดนแดก ถ้าใครไม่ขี้เผือกแล้วเอาแต่อยู่ในห้องอ่ะอาจจะรอด แต่คิดว่าใครที่เป็นนักท่องเที่ยวอาจจะแหลกหมดเพราะทั้งเมืองเป็นสัตว์ประหลาดหมด <laughs> ไอ้เหี้ย โอเค รู้เรื่อง โอ๊ยเจ็บปาก ร้อนใน แค่แฟนคลับพี่เอกเลยร้อนในแดกวัก <laughs> โอ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย